โอ้เธอวันนี้เป็นวันแรกนะจ๊ะที่เราจะได้ยินเสียงภาคของเบลล่านะจ๊ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อุ้ยเด็กเสิร์ฟร้านนี้หล่อจัง
สวัสดีครับ
นี่พี่ใครอะคะ
เธอ โอ้
พี่หนวดเหรอคะโอ้ยเอ้ยดูสิทำเขินอีก
ย เธอวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านอะไรนะเธอ
Joe's Banoffee ค่ะ
โจบานาฟี่
จ้าร้านนี้บอกเลยนะคะคุณคะเป็นร้านที่แบบว่าคุณฉันอยากเห็นมาแบบว่าในโซเชียลระเบิดระเบ้อมากเธอฉันอยากกินมาก
ก็มี banoffee ทั้งหมด 6 รส และอันนี้ก็เป็น bun ค่ะ ก็คือขนมปัง
คือ
ค่ะ
อืม
อะไรเล่าให้ฟังสิเพื่อน
ทางร้านมีทั้งหมด 7 เมนูค่ะเพื่อน
<laughs> เจ็ดเมนูแต่ได้ข่าวว่าขายดิบขายด
ใช่ขายดีมากค่ะ
ี
banoffee ก็จะมีตัว
ขอชิมเลยนะครับ
ชิมเลย อันนี้ก็ชิม bun กัน
เป็นยังไงนะอุบันอร่อยมากพี่ข้างในไส้แบบรัทะลัก
อืม อร่อยมาก
ครีมคาราเมลค่ะ ครีมนำเข้าจากนิวซีแลนด์ ส่วนคาราเมลเนี่ยเคี่ยวเอง
โอ
เคี่ยวเอง
เป็น homemade
้
เธอเคี่ยวเอง
เชฟเคี่ยวค่ะ
<laughs> เราไม่ได้เคี่ยวเองแต่เชฟเคี่ยวแต่เธอควบคุมการผลิตใช่ไหมเธอ
เอ้ยอุ้ย ใช่ค่ะ
นี่เธอแต่อันนี้คือบอกเลยนะเธออันนี้คือบานอฟฟินที่แบบพี่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราขโมยกลับบ้านนะพี่นะ
<laughs> ได้ครับ
เดี๋ยวหนูเอาให้ก็ได้
ไว้ใจได้ยินนะ เธออร่อยมากเธอคืออร่อยทุกรสชาติบานอฟฟี่เขานะเธอเทคนิคคือเขาทำเป็นชั้นแล้วก็ไปแช่ชั้นแล้วไปแช่ชั้นแล้วไปแช่เธอถามจริง
ใช่ครับ
หนึ่งกระปุกทำ 5 รอบอะค่ะ
มีห้าชั้นอืม
ว่างขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนฮะ
<laughs> มันเป็น homemade ไง แล้วมันก็อยากให้แต่ละ layer คือ perfect อะมันก็ต้องรอให้เซ็ตตัวทีละชั้นทีละชั้นก็จะทำยากนิดนึง
ทำยากมาก
แล้วก็ใช้เวลาทำนาน
แต่เธอ ที่นี่คือ secret place มากเลยนะจ๊ะที่นี่คือบอกใครจะหามากินนะเธอต้องมาที่นี่จ้ะที่ไหนเธอ
โจ365ค่ะ ก็จะอยู่ตรงใกล้ๆ BTS วงเวียนใหญ่ค่ะ จะเป็นคาเฟ่ลับๆนิดนึง ดูหายาก ดูน่าค้นหาป้านึกว่าป้าอุ้ยเพื่อนเพื่อนขอโทษค่ะนี่ไง
โอ้ยเหมือน <laughs> เธอเรียกฉันเพื่อนอ่ะแล้วทำไมต้อง365จ้ะเพื่อนจ๋า
ก็อยากจะให้โจเนี่ย ให้ความสุขกับทุกคนตลอด 365 วันเหมือนที่หนูให้ป้าอยู่นี่
ว้าว
ว้าวเพื่อนๆก็มาค่ะ
ว้ายนี่ดูสิครับแก้มครับอร่อยไหมครับแก้ม อร่อยไหมครับแก้ม แก้มไม่พูดเลย
อ้าว ฝอยใหญ่เหรอ อันนี้พี่นิวจิ๋วค่ะ
อ๋อ
ช่วยกันขายของสุดฤทธิ์เลย
เธอ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมาหากันนะคะ น่ารักมากๆ
นี่แล้วนี่ดูสินี่พี่นิวพี่จิ๋วเขาแบบว่านี่
ซื้อกลับบ้านเต็มเลยครับ
ซื้อกลับบ้านด้วย
นี่มันท่าอะไรอะคะ
ท่านน่ารักน่ารักแล้วเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย
โอ้ยไป
บ๊ายบาย